สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับผมในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่ง ที่เข้าดีนะครับ แนวทางหลักสิบล่างเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเก่าแต่หลักหน่วยล่าง จะเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งทำในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่างวดใหม่นะจะได้เลขอะไรนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นะครับก็ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าสูตรที่ผมลงให้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับใช้หลักแสน บวกกันห้าครั้ง บวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบน บวกสิบล่างนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกแปดคงที่นะครับได้ตัวเด่นตัวเดียวมาสิบล่างสูตรที่สองเป็นสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรใหม่นะครับใช้หลักแสนบวกกันห้าครั้งนะบวกเหมือนกันนะแต่บวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนสี่ครั้งบวกหน่วยบนบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหน่วยล่างมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสี่หกนะครับจะได้รู้ว่าสูตรมันเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับ งวดแรกนะครับหลักสิบก็เลขสี่หลักหน่วยเลขหกก็ได้ชุดเดียวสี่หกนะครับนี่ก็ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับได้เลขหกกับเลขหกก็ออกหกหกนะครับ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาได้เลขสี่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับออกสี่สี่ ก็เข้า ทั้งสองสูตรเป็นสูตรปักหลัก นะครับหลักสิบสูตรที่หนึ่งหลักหน่วยสูตรที่สองนะไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมานะครับได้เลขหกกับเลขสามเนี่ยออกหกสามนะครับ ก็ถูกอีกนะครับ แล้วงวดถัดมานะครับได้เลขหนึ่งกับเลขสี่ออกหนึ่งสี่นี่ก็เข้าตรงๆอีกไม่ต้องกลับมีชุดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็ต้องย้ำว่ามันเป็นสูตรที่ผมเพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะ งวดถัดมาได้เก้ากับหนึ่งนะครับออกเก้าหนึ่ง ก็เข้าตรงอีกนะครับ ย้อนหลังเข้าไปทุกงวดนี่มันก็เข้าดีหมดเลยนะครับแต่พอจะตามมาครั้งไม่ออกก็มีนะครับ งวดล่าสุดสูตรหลักสิบได้เลขแปดหลักหน่วยได้เลขห้าแล้วก็ออกแปดห้านะครับ ถ้างวดนี้มันมาแบบนี้นี่ รับรองนะ <laughs> ถูกก็ยกช่องแน่นอนนะครับ เอามาดูแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะว่าสูตรใหม่ที่ผมเลือกมาเนี่ย มันคำนวณได้เลขอะไรนะมาดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักแสนในบวกกันห้าครั้งนะครับสาม ห้า สิบห้านะครับ บวกหลักหมื่นเลขห้า บวกร้อยบนเลขเจ็ด บวกสิบล่างเลขแปด แล้วบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกสิบหน้าครั้งที่สองนะครับเลขหนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์ สูตรบวกแปดคงที่นะครับ สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าได้สี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดได้สี่สิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับที่คาดว่าจะมาในตำแหน่ง สิบล่าง สูตรนี้เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ นี่นะครับหลักสิบล่าง ตัวเดียวนะครับสิบล่างหนึ่งตัวนี้ทำไว้ทั้งหมดสิบสองสูตรนะครับ สิบสองสูตร ในงวดที่ผ่านมามันเหลือรอดอยู่แค่สูตรเดียวนะครับมีเลขแปดติดอยู่ในนี้ สูตรเดียวนอกนั้นไม่มีเลยนะมีตั้งแต่เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก สี่ สี่ นะครับมีเลขแปดอยู่ตัวเดียวที่ รอดมาได้นะครับแต่ในงวดใหม่เนี่ยไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ข้อมูลมัน ก็ยังเข้าอยู่ผมก็เลยนำมาลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเผื่อใครจะชอบนะครับ โดยส่วนตัวผมผมก็ชอบ <laughs> ผมก็ชอบเลขเก้าในหลักสิบล่างงวดนี้นะครับแต่ไม่รู้มันจะใช่รางวัลที่ออกงวดนี้ไหมท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ แต่หลักหน่วยล่างนะสูตรมันไม่เข้านะครับหลักหน่วยล่างเนี่ยไม่เข้า เข้าเฉพาะหลักสิบล่างตัวเดียวนะข้อมูลเก่าที่ผมทำไว้นะครับมาดูหลักหน่วยล่างสูตรใหม่นะสูตรที่สองนี่ย้ำว่าสูตรใหม่นะครับ ใช้หลักแสนบวกกันห้าครั้งเหมือนกันนะวันนี้บวกห้ากับบวกห้าเหมือนกันสาม ห้า สิบห้า ได้สิบห้าแล้วบวกหลักร้อยบนนะบวกร้อยบนในเลขเจ็ด บวกหลักสิบบนเลขห้าในสี่ครั้งนะครับสี่ ห้า ยี่สิบ บวกหน่วยบนเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขสี่ เท่ากับนะครับ สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกยี่สิบเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเจ็ดสี่สิบเก้า สี่สิบเก้า บวกอีกสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ได้เลขสามนะครับเป็นเลขเด่นเลขเดียวนะครับ ในตำแหน่ง หลักหน่วยล่าง นะครับ ดังนั้น สองตัวล่างชุดเดียวนะครับในงวด วันที่สามสิบธันวาคมนะครับ เก้าสาม ท่านผู้ชมว่าจะมาไหมนะครับ เก้าสาม ก็คือตัวเน้นที่อยู่ในชุดสรุปเลยนะครับ นี่นะครับในชุดสรุปรัฐบาลไทยงวดนี้ ผมฟันเลขเก้าใน เลขท้ายสองตัวล่างนะครับฟันเก้า เน้นที่เก้าสองหรือเก้าสามบางท่านอาจจะชอบเก้าสอง นะครับแต่เก้าสามเป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่น ซึ่งมันอาจจะตรงแต้มนะครับเดี๋ยวแต้มรวมสองตัวล่างผมก็จะลงให้ดูอีกนะครับแต่ผมก็เผื่อไว้ทั้งสองตัวแหละสองกับสามเพราะว่าสูตรวิ่งล่างเก่า มันมีทั้งสอง มันมีทั้งสามนะครับ วิ่งล่างระยะยาวนะครับวิ่งล่างระยะยาวนี่สูตรเก่า มันก็จะมีแปดมีเก้า ที่ยังเข้าอยู่นะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นวิ่งล่างระยะยาวนะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็วิ่งล่างชนสองสูตรที่ลงให้นะก็สองสูตร ผลปรากฏว่าก็เข้าแค่สูตรเดียวในสูตรที่หนึ่ง ซึ่งงวดนี้ มันได้สองสามนะครับสองสาม ก็ดูจากแถวที่มันออกนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมมันออกแถวหลังนี่ยาวเหยียดเลยนะครับ มันออกแถวหน้าตัวเดียวนี่งวดที่ออกหกสอง นอกนั้นเนี่ยอยู่แถวหลังหมดเลยนะนี่ยาวมาจนถึงงวดล่าสุดเลขห้า ซึ่งงวดนี้ แถวหลังก็คือเลขสาม นะครับเลขสามนี่ ผมว่ามันน่าจะมีนะในเลขท้ายสองตัวล่างวันที่สามสิบนี้นะ ไม่สองก็สามนี่แหละถ้าสามข้างหลังไม่ออกก็อาจจะไปอยู่ข้างหน้านะดังนั้นผมก็เลยต้องเน้น เก้าสองกับเก้าสามไว้นะเพื่อไว้สองตัวก็ยังดีนะครับเกิดฟันเม็ดเดียวเราไปออกข้างหน้าเก้าสองเดี๋ยวจะยุ่งพอบางท่านก็อาจจะซื้อตัวเดียวล้วนๆนะครับผมอาจจะไม่มีเอาตัวอื่นนะคือ ชอบตัวเดียวก็อาจจะซื้อตัวเดียวเลยนะบางบางครั้งมันก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะออกตัวไหนนี่ไม่มีใครทราบนะมีสองตัวบางครั้งเราอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับเลือกสามอาจจะออกสองเลือกสองอาจจะออกสาม ดังนั้นต้องเอาทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าสูตรอ่ะมันมีทั้งสองทั้งสามครบหมดเลยนะ สูตรหลักหน่วย ที่เป็นเลขสามนะครับผมบอกเลยเลขสามงวดนี้เด่นในหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งสูตรใหม่ที่ผมทำเอาไว้ในงวดนี้ เลขสามเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ เลขสาม เลขสามเนี่ยในงวดสูตรใหม่เนี่ยนะครับ มีทั้งหมดสี่สูตรที่เป็นสูตรตัวเดียวนะครับหนึ่งสองสามสี่ ผมลงให้ในสูตรที่สองเนี่ยที่ขีดสีแดงไว้เนี่ย นี่คือสูตรที่ลงให้นอกนั้นยังมีอีกหนึ่งสองสาม หน่วยหน่วยล่างมีเลขสามอยู่สามสูตรนอกนั้นอาจจะมีเจ็ดมีห้ามีเจ็ดมีเก้ามีห้ามีแปดมีเจ็ดนะครับมันก็มีหลายตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าผมจะเลือกถูกหรือเปล่า เพราะข้อมูลมันก็มีเยอะนะครับมีเยอะ ทั้งข้อมูลเก่าแล้วก็ทั้งข้อมูลใหม่ ดังนั้นอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าชอบข้อมูลที่ผมลงหรือเปล่าถ้าไม่ชอบก็อาจจะต้อง ตัดสินใจเลือกหาตัวอื่นมามาเสียบแทนนะครับ บางท่านอาจจะชอบเลขเก้าแต่ไม่ชอบเลขสามก็อาจจะเอาตัวอื่นมาใส่อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับ หลักหน่วยล่างมันไม่ได้มีแค่เลขสามตัวเดียวนะมันมีเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าตัวอื่นอีกนะครับ จากนั้นมันก็ต้องวัดใจเลยนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะเอาตัวไหนมันต้องเลือกนะครับ อย่างผมนี่เห็นเลขสามนี่มันเด่นสุดลอยมาเลยนะครับ สูตรวิ่งล่างก็มีสอง สามที่ให้ดูเลขสามก็อยู่แถวสุดท้าย ตรงมาดิ่งมาหาเลขสามเลยนะครับ ดังนั้น เลขสามนี่คือฟันธงนะครับ ฟันธงเลยนะนะครับ ใครชอบเม็ดเดียวนะครับ ใครชอบเม็ดเดียว ไม่อยากลงทุนเยอะ เก้าสาม ผมบอกเลย เก้า เก้าสาม นะครับ ก็ลองหาซื้อสลากดูนะครับผม มันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มันอาจจะเข้าหรืออาจจะไม่เข้าก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวบอกแต่ให้ท่านผู้ชมซื้อ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เอ๊ะแล้ว คนให้สูตรนี่ซื้อหรือเปล่า ซื้อครับ เก้าสาม นะครับ เลขนี้เลยนะครับผม ผมก็อยากถูกเหมือนกับท่านผู้ชมนั่นแหละครับ เลขไหนที่ผมชอบ ผมก็ซื้อไว้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกไหมเนี่ย เก้าสาม นะครับ เก้าสาม วันนั้นผมไปในเมือง ในเมือง ในตัวเมืองมาก็ ก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับ ได้อยู่ สองสามใบนะครับ เออ ได้อยู่ สามสิบใบเนี่ย นี่ก็ เก้าสาม นะครับ คือชอบก็ซื้อนะครับ ถ้าไม่ชอบที่ผมลง ท่านผู้ชมก็ต้องไปซื้อตัวอื่น <laughs> ต้องไปตัดสินใจเลือกเอาเองนะครับ ผมดวง ดวงใครดวงมันนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้ชอบเหมือนกันนะครับ ผมชอบ เก้าสาม ผมก็ซื้อ เก้าสาม นี่ก็บอกไปตามตรงแหละนะครับ แต่ไม่รู้มันจะ ตรงกับรางวัลที่ออกไหม นี่ต้องไปรอลุ้นในวันที่ สามสิบ ถึงจะรู้นะครับ สูตรมันก็มีเยอะนะครับ หลักสิบล่างก็สูตรใหม่ที่ทำไว้ก็ไม่ได้มีแต่เลขเก้าตัวเดียวก็มีตัวอื่นอีกนะครับ เลขหลักหน่วยก็ไม่ได้มีแต่สามตัวเดียวอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ก็มีตัวอื่นอีกหลายตัวนะครับ สุดท้ายแต่ละคนก็ต้องเลือกตัวเลขที่ตัวเองชอบทั้งนั้นนะครับ แล้วค่อยไปวัดกัน <laughs> ใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรดีๆเด็ดๆนะครับ ก็มีให้ดูทุกสูตรนะครับ ผมย้ำว่ามีทุกสูตร ครับ แต่ก็ค่อยๆทยอยลงนะครับ เพราะบางครั้งก็ ลงแนวทางในกลุ่มด้วยนะครับ ในช่องรัฐบาลไทยด้วย รัฐบาลลาวอีกนะครับ ทำคนเดียวหลายอย่างบางครั้งก็ไม่ทันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็จัดเลยเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ